สวัสดีครับ อัปเดตกันนะครับ กับการประกอบ drone แล้วก็จะบินครั้งแรกของผม วันนี้เนี่ยผม คิดว่า 100% ละคือประกอบแล้วก็มั่นใจที่จะออกไปบินจริงๆนะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็คือทุ่งนานะครับ ทุ่งนาตรงบ้าน พ่อตานะบ้านพ่อของแฟนแล้วก็ มันเป็นความตั้งใจของผมแต่แรกเลยว่าถ้าเกิดผมทำได้ ประกอบ drone เสร็จอะไรเงี้ยผมจะมาบินตรงทุ่งนาแห่งนี้นะครับมันเหมือน ภาพในความฝันอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นความตั้งใจมากกว่า แล้ววันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ละเพราะว่าผมประกอบเสร็จแล้วแล้วก็ ลองบินแบบ เล่นๆที่สนามฟุตบอล พอได้นะ ความผิดพลาดอะไรก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ถ้าไม่โชคร้ายเกินไปนะ โอเค อันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันนะมีอะไรบ้างครับ นี่ก็ พระเอกของเรานะครับตอนนี้ก็ เป็น drone ที่ประกอบเสร็จแล้วก็ฝึกบินมาเรียบร้อยนะครับก็ใบพัดก็จะมีร่องรอยของรอยดินรอยหญ้าบ้างนะครับก็เป็นธรรมดาของมือใหม่เนาะก็จะตกกันเป็นธรรมดา ก็ตัวนี้เนี่ยใบพัด แตกมาแล้ว2ใบนะฮะ จากการฝึกบินนะครับ เปลี่ยนมาละก็เลยใบสีไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างเช็คเรียบร้อย โอเค อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็มีตัวนี้นะครับ วิทยุ ตัวบังวิทยุหรือรีโมทนะเรียกรีโมทแล้วกันก็เป็นของ FR Sky นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะ อีก สุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือแว่นนะ แว่นตา สำหรับระบบ FPV นะครับหรือว่าระบบ มุมมอง อะไรไม่รู้แหละ FPV นั่นแหละก็คือเหมือนเรานั่งไปด้วยนะครับ ตัวนี้ Fat Shark นี่ก็ซื้อมือ2มานะครับ 4,500 ประมาณนั้นโอเค โดยรวมก็มี3ตัวนี้นะครับถ้าจะบิน นะวันนี้จะบินครั้งแรกนะโอเค นี่แหละตรงนี้ที่ผมจะบินไป ได้ยินเสียงหมาเห่าด้วยนะครับ เอาละผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะจะได้เห็นตอน take off นะครับ ตอนลงจอดผมน่าจะจอดแถวนี้นะแต่ตรงนี้ตรงหญ้าเขียวๆนี้นะครับต้องลงจอดนะ ตั้งกล้องไว้นี้แล้วกัน โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็เสียบแบตก่อน เสียบแบตนะครับ ก็จะมีเสียง นะฮะ เสียงบิ๊บบิ๊บนี่คือ buzzer นะครับ เตือนว่า เราไม่ได้เปิดรีโมทนะครับนะฮะ พอเราเปิด
Welcome to OpenTX.
นี่ผมเปิดรีโมทละ สักพักมันก็จะหายไปนะครับ
Low battery.
โอเคนะ แล้วก็เสียบแว่นนะ โอเค เสียบแว่นแล้วผมก็ ใส่แว่นตานะครับ ตอนนี้ผมจะเห็นมุมมองที่อยู่บนตัวเครื่องแล้ว นะเห็นตัวผมยืนอยู่ นั้นก็ เปิดสวิตช์ เตรียมตัวครับ มาแล้วนะ
Telemetry lost. Telemetry recovered. Telemetry lost.
อันนี้มันเตือน
Telemetry recovered.
สัญญาณเตือน ว่าสัญญาณขาดขาดหายหายนะครับ อาจจะมีอะไรบางอย่างไม่ปกติ
Telemetry lost. Telemetry recovered.
ผมเตรียมลงจอดละ มันเตือน telemetry loss ก็เลยแบบ ถือว่ามันมีอะไรผิดปกติ โอ้ยตัดหญ้าตัดหญ้า จอดเลยจอดใกล้ๆเลย โอ้ จอดไม่สวย เดี๋ยวขอตัวไปเก็บศพกัน เรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นไรมากนะ ก็มี ตัดหญ้านิดหน่อยนะ แต่ว่าลงจอดก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มือใหม่ นะ ก็ เรียบร้อยครับ บินได้แล้วทำได้